ลบั้มแรกของไอดอลของริทเองนะครับพี่บี้เดอะสตาร์นะฮะ ที่เอาเพลงนี้มาร้องเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของพี่บี้เดอะสตาร์เนี่ย นะฮะ เอามาร้องตรงนี้พี่บี้ก็ไม่รู้หรอกว่าที่เอามาร้องนะครับแต่ว่าก็แค่แบบว่าบอกกล่าวถึงทุกคนกันว่าวันนี้วันเกิดพี่บี้นะเออเผื่อใครที่แบบว่ามีเบอร์โทรเบอร์โทรจะได้โทรไปหาหรือเปล่าไม่มีนะครับอ่า ตามทวิตเตอร์เฟซบุ๊กอะไรก็ขึ้น Happy Birthday พี่บี้ไปนะครับพี่บี้คงตรวจคงอ่านดูแล้วมีความสุขนะครับดิก็มีความสุขตามนะจ๊ะ ฮะอะไร ฮะ ตรวจยังไงตรวจหมายถึงตรวจตาไม่ใช่ตรวจการบ้านนะครับ โอ้ย แฟนคลับไทยนอนี่นอ สมองอยากหาอยากเพื่อนเถอะเนอะ โอ้ย ให้บอกว่ามันบอกว่าทางกันบ่ได้ยินกันนั่นถือว่าบอกอยู่สิ เออ อ่าเนี่ย อ่าฮะ แปลด้วย แปลไม่ได้ครับเพราะว่าลิก็จำไม่ได้แล้วว่าเมื่อกี้พูดอะไรไป นะฮะโอ้ยอย่ามัน ไม่ต้องมาทำเป็นพูดเลยดูจากหน้าตาหน้าตาแล้วนี่โอ้ยแถวบ้านเราเยอะอยู่นะเนี่ยเออ เอาเอาเดี๋ยวสารภาพกันนิดนึงอันผู้ใดเป็นคนอีสานนี่ยกมือได้หรอ เห็นไหมบอกแล้วว่าว่าไม่ต้องแปลคนบ้านเรามันมีทุกที่ แมนบอ เออ แมนยูอะไรแมนยูมันทีมฟุตบอลเออ <laughs> จ๋า เฮ้ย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  กลัวสิ่งนี้กลัวขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ เฮ้ย เออขอโทษนะครับเกิดอาการปวดคอขึ้นมาครับ พอดีว่า เงินมันเยอะอะ เดี๋ยวขอฝากทีมงานไว้ก่อน ขอฝากไว้ก่อนนิดนึงนะครับ ลิ้นนำแล้วนะครับพี่อย่าจิกนะพี่ เนี่ยคนนี้อย่าจิกนะพี่ดูหน้าพี่ไปแล้วนะเออ อ่านะครับเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครนะฮะ อ่านะฮะ เอา งกอะไรเขาเรียกว่าประหยัด ใช้เงินเป็นนะครับลองคิดดูสิถ้าในในอนาคตเนี่ยพวกคุณมีสามีแล้วสามีคุณรู้จักประหยัดอดออมอย่างนี้จะดีแค่ไหน นะครับ เออ เพราะฉะนั้นประหยัดไว้เป็นดีที่สุดนะครับ นี่ มีสามีแบบนี้รักตายเลย อ่ะ นะครับ เรามามอบเพลงอีกเพลงหนึ่งให้กันดีกว่านะครับ ท่านไงพูดอะไรผิดก็ไม่ได้ กันไม่มาเขาจะเล่นมุกว่ากันไม่มาจะมอบเพลงให้กันได้ยังไงนะครับ การการการประหยัดเนี่ยไม่ได้ประหยัดได้แค่เงินอย่างเดียวนะครับทางนี้ประหยัดเสียงบ้างก็ได้นะ กลัวเจ็บคอนะ อ่ะ จะมอบเพลงนี้ให้แล้วกันนะครับเพลงไม่ธรรมดาครับ ร้องได้ไหมเอ่ย
คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักรายแค่คนคนหนึ่งที่มีผลทางใจ ที่เจอก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็ไม่เจอ คนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ที่สุดฟ้าก็พาให้มาพบเธอ เธอคือคนเดียวที่ไม่ต้องเลย แค่อยู่ใกล้เธอเหมือนเจอสวรรค์ในหัวใจ จบแล้วที่สองหา ได้มาพบตัวจริงสักที ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายคนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากทำตัวกับเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน อยากจะใช้กับเธอ
ทางนี้ว่าไงครับ
คนที่คุณ คุ้มกับการรอคอย ปีไม่น้อยที่คอยต่อเธอตั้งนานแต่วินาทีแรกที่ได้เห็นหน้ากัน นาทีนั้นรู้เลยว่าคุ้มที่รอ จบแล้วที่สองหา ได้มาพบตัวจริงสักที ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้ายคนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น No no อยากทำตัวให้เธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน อยากจะใช้กับเธอ อยากจะใช้ กับเธอ ขอบคุณครับ